ครับพบกันอีก อี พี หนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้ฟังทางนี้นะครับตื่นเช้ามาฟึดฟัดตื่นเช้ามาเวียนหัวตื่นเช้ามาไม่สดชื่นนะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้รู้ไหมครับเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกสารแคนนาบินอยด์ซึ่งอยู่ในพืชชนิดหนึ่งนะครับในร่างกายเราก็มีสาร แคนนาบินอยด์เขาเรียกเอนโดแคนนาบินอยด์นะครับซึ่งสารนี้จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ซึ่งสารตัวนี้เราสามารถผลิตได้ตั้งแต่เกิดจนถึงวัยเจริญพันธุ์วัยหนึ่งนะครับถึงอายุประมาณยี่สิบแล้วร่างกายเราก็ไม่สามารถผลิตได้ทำให้ภูมิคุ้มกันตัวนี้ตกไปได้นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้นะครับแต่สารเนี้ยมันอยู่ในพืชของกัญชานะครับก็คือเป็นพืชของ สารแคนนาบินอยด์เขาเรียกไฟโตแคนนาบินอยด์นะครับซึ่งสามารถเติมเข้ามาในร่างกายของเราได้นะครับก็จะมีสาร ที เอช ซี ซี บี ดี นะครับแล้วแต่เราจะเติมขึ้นมาเพื่อทำให้ร่างกายเราปรับภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับซึ่งวันนี้เราก็จะแนะนำนะครับสารตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของเพิ่มภูมิคุ้มกันเราก็คือนี่ครับ ซี บี ดี Oil นะครับตัวนี้คุณประโยชน์ของ ซี บี ดี Oil คือช่วยให้เพิ่มภูมิคุ้มกันเรากลับมาปกตินะครับเรื่องลดน้ำตาลในเลือดความดันในเลือดแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับซึ่งเราขาดภูมิคุ้มกันนะครับเราต้องเติมแคนนาบินอยด์เข้าสู่ร่างกายนะครับร่างกายเราไม่สามารถผลิตได้นะครับต้องเติมเข้าแล้วก็อยู่ในนี้แหละครับ ซี บี ดี Oil นะครับแล้วพบกัน อี พี หน้านะครับสุขภาพดีชีวิตดีอารมณ์ดีครับพบกันหมอบอยเทวดากัญชงบ๊ายบายสวัสดีครับ